อย่าลืมกดติดตามแอดมินด้วยเด้อ อ่ะพอดีมีคนฝากข้อความนี้ถึงหมอวรงค์ฮะแต่ว่าแอดมินก็ขอตอบหน่อยแล้วกัน บอกว่านะครับเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะ คนเขาไม่อินกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ อุดมการณ์การปกป้องสถาบันชาวบ้านเขาสนใจเรื่องปากท้อง นะ นะครับ อันนี้ก็ขอตอบหน่อยแอดมินก็เอามาตอบหน่อย นะ เอาตั้งหลักดีๆนะครับคือบางทีเนี่ยการสื่อสารเนี่ยคนบางทีก็ไม่เข้าใจไทยภักดี ไทยภักดีนะครับพยายาม แอดมินเนี่ยพยายามบอกหลายรอบแล้วนี่คือการเลือกตั้งซ่อมฮะ นี่คือการเลือกตั้งซ่อมนะครับ คุณจะเอาหนึ่งเสียงแล้วไปแก้ปากท้องเลยเหรอ ก็เห็นอยู่ว่าเลือกคราวที่แล้วก็เห็นไหม เลือกฝ่ายรัฐบาลก็ได้เข้าไปเลยแล้วมันแก้ปากท้องได้ไหม ฝ่ายค้านเลือกเข้าไปหนึ่งเสียงแล้วมันแก้ปากท้องได้ไหม เลือกตั้งซ่อม1 ปีนะครับ คิดว่าหนึ่งเสียงนี่จะโอ้โหจะไปแก้ปากท้องได้เลยเหรอ แอดมินถามหน่อย อันนี้แอดมินพยายามพูดพยายามอธิบายแต่เหมือนชาวบ้านเขาไม่ get ไม่เข้าใจแหละ นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ คิดว่าเลือกตั้งมันก็เนี่ยอยากปากท้องเนี่ยเอาแต่ลืมคิดไปว่าในสภาใน เองก็มีฝ่ายค้านเต็มยั่วเยี่ยไปหมดแล้วมันเคยแก้อะไรได้ไหม นะครับ ซึ่งแอดมินก็เคยบอกเคยพูดไป ว่าเลือกฝ่ายค้านไปก็เท่านั้นเลือกฝ่ายรัฐบาลไปก็เท่านั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แค่ให้มันได้ไปโพธนาว่า ข้าชนะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะฮะ เนี่ยแหละครับประเด็นแรกเลยนี่คือเลือกตั้งซ่อมนะครับ หนึ่งเสียงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายหรอก นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาอาจจะยังไม่เก็ตกัน นะครับก็ไม่เป็นไรก็อธิบายกัน นะนี่คือเลือกตั้งซ่อมนะครับถามว่าไทยภักดีมีนโยบายเกี่ยวกับปากท้องไหม มีครับแต่เขายังไม่เน้นตอนนี้ เพราะนี่คือเลือกตั้งซ่อมหมอวรงค์ก็บอกอยู่ นะมีนโยบายเกี่ยวกับปากท้องแน่ นะครับซึ่งก็เคยออกมานำเสนอไปแล้วในเรื่องของแอป แอปขายสินค้าให้ชาวนาขายสินค้ากับหน่วยงานราชการโดยตรงให้ชาวนาขายข้าวกับ หน่วยงานราชการโดยตรงอย่างเงี้ย นะไม่ต้องผ่านโรงสี นะครับสนับสนุนเรื่องพวกนี้ เนี่ยปฏิวัติชีวิตชาวนาเนี่ยค้น Google ค้น YouTube ก็เจอ นะฮะ คือถ้าบางคนมันเขาชาวบ้านไงแอดมินก็เข้าใจว่าเขาไม่ได้ติดตามการเมือง ก็เลยอาจจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ นะแต่ถามว่า1 ปีเนี่ยมันทำได้เหรอถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลน่ะ แล้ว1เสียงอีกจะไปทำได้เหรอจะไปแก้ปากท้องได้เหรอ ถามหน่อย1เสียงไทยภักดีจะไปแก้ปากท้องให้พี่น้องอยู่ดีกินดีอย่างเงี้ย มันทำได้เหรอครับเอาถามจริงๆอย่าว่าแต่ ไทยภักดีเลยเอาฝ่ายค้านอยู่เต็มสภานะ ฝ่ายรัฐบาลอยู่เต็มสภานะ เขาทำไหม นี่หนึ่งเสียงไทยภักดีจะไปตรวจสอบเรื่องทุจริต นะฮะแล้วจะไปปกป้องสถาบันซึ่งไม่มีใครที่พึ่งได้เลยอยู่ในสภาเข้าใจไหมครับ ซึ่งชาวบ้านเขาไม่อินเขาสนใจแต่ปากท้องคาดว่าหนึ่งเสียงครั้งนี้จะไปแก้ปากท้องได้โอ้ย โอ้ย <laughs> แก้ได้ไหมล่ะอ่านดูหน่อยแก้ได้ไหมถามเนี่ยเลือกกันเนี่ย อ่ะ20 บาทตลอดสายโม้ไว้ยังทำไม่ได้เลย นะก็พลิกลิ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม ชาวบ้านครับ โปรดเข้าใจนะฮะโปรดเข้าใจ แอดมินอธิบายอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจกันน่ะก็ไปแบบอ๋อเขาสนใจของแพงอ่ะ ของแพงอ่ะของแพงอ่ะอ๋อของแพงแล้วลุงเบื่อลุงโตแล้ว โอ้ยก็อธิบายกันครับอธิบายกัน เข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าก็อธิบายกันนะฮะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วก็ขออธิบาย เท่านี้ละกันนะฮะ